โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม rov เหมือนเดิม คือวันนี้ก็จะมาเล่นวอขาดนะ เป็นวอขาดสาย support มาเล่นเป็นสาย support กันดีกว่า ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากหรอกในการเล่นม้า support ก็เล่นไปอย่างนั้นแหละ ที่นี่คือครอบครัว แล้วทำไมเพื่อนเรามา ตอนนี้มีแบ็กแมนเราก็เห็นอยู่นะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ แม่งไม่ออกมา โอ้โหเอเคแม่งไม่ออกเลยอ่ะ จะฆ่ายังไงอ่ะ โอ้ยห่าไม่กล้าออกนี่หว่า โอ้ใจป๊อตเปล่านาย โอ้โหอะไรวะ โอ้ไม่ใจเลยว่ะแบ็กแมน นายแม่งดีซีแท้ปะเนี่ย นายแม่งก๊อปลิขสิทธิ์มาว่า โอ้นายแม่งไม่ใจเลยว่ะ เราเป็นแค่ม้าเอง โอ้โหยังไม่เวล4เลย อุ้ยไอ้เหี้ยโดนว่ะ โอ้โหแม่งไม่กลับด้วย โอ้ยังไม่เวล4อ่ะ สู้แม่งไม่ได้ ต้องรอเวล4ก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเวล4ละ เรียบร้อย ตายแน่มึง โอ้โหเกินไป โทมินิก ทอเรโต้ ครอบครัวของข้า อย่ามาทำร้ายครอบครัวของข้า <laughs> ตอนนี้เราก็อาจจะออกตัดเลือดนะ ไม่รู้สิ จะออกหรือเปล่า ต้องมารอดูกัน คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า จะทำไงต่อ เพราะเราก็ต้องอยู่กับ carry นะ เพราะช่วยปกป้อง เฮ้ย สัตว์แบ็คแมนมาดิ มาดิ DC เหรอมึง ได้ข่าวไอ้สัตว์ โอ้ แบ็คแมนไม่ตาย เอ้ย แบ็คแมนไม่ตายด้วย ม้าของมันก็อาจจะสับเปลี่ยนได้นะ เป็นบางเกมอ่ะ ถ้าเราจะเน้นถึกก็ถึกไปเลย มี damage สัก1ชิ้นก็พอ แต่ถ้าทีมเราแบบแม่งมีแต่ damage ก็ เป็นแท้งก็ถือว่าดีนะ ม้า ไม่รู้นะ แผ่นนี้ม้าไม่น่าเล่นเลย คือแบบตัวแม่งบางอ่ะ ถ้าออกตัดเลือดแบบแม่งก็ตายละ ดูดิ แบบบางมาก ไม่ได้ออกของแท้งเลยนะเนี่ย คือออกแต่ของ damage ก็เลยแบบบางอ่ะ บางมากๆ แล้วถ้าเจอกับตัดเลือดอีก โอ้โห เสียวเลย ฟอร์เรน โอ้โห แม่งหลบได้ โอ้ ไม่น่าเลย skill 4แม่ง เอ้ย skill 3แม่งยังไม่มา โอ้โห แบ็ค the future แบ็คแมน the future ไอ้ห่ามองไม่เห็นตาเมื่อกี้แม่งอยู่ๆแม่งก็พุ่งมา โอ้ แย่ว่ะ โอ้ นึกว่าแม่งไม่มีแล้วไง โอ้โห เกมอุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยอะครับ ปังเรียบร้อย last shot ดูดิสู้แม่งไม่ได้อะโอ้โหดูดิ โอ้โห โคตรแรง ม้าแผ่นเนี้ยคือแบบถ้าไม่ไหวนะถ้าเจอแบบตัวแบบ damage แบบแรงเวอร์อะ แบบ ตัวแบบแม่งต้นเกมถึง late game แล้วแม่งแรงอะ ฮายาเตะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าม้ามันยังสู้ได้อยู่ แต่อาเลนฟอร์เรนอะไรแบบนี้ก็เหนื่อยอยู่นะฟอร์เรนแบบลำช่ำๆม้าก็มีโอกาสตายสูงอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า ตายซะ โอ้โหมาดิโอ้โห รอดได้ไงครับเนี่ยอ้าวไม่รอดละ เรียบร้อยตายหมดเหลือแต่เท่าฐานและธุลี ไม่มีใครออกตัดเลือดเลยเมดไม่ออกตัดเลือดวะ ตอนนี้เราก็ดูป้อมกันไปก่อนแล้วกันนะไม่มีอะไรมาก โอ้โหเรียบร้อยได้1คิว เรียบร้อย2คิว ถือว่าก็ดีอะ ไม่น่าได้มั้ง กลับบ้านดีกว่าฟอร์เรนเขาลำไม่ค่อยช่ำนะเนี่ย มาดิมาดิโอ้ไม่ออกตัดเลือดสวยนะสวยนะ โอ้โหเกินไปดูดิโอ้โหมันจะเอากูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ย ออกตัดเลือดดีกว่า ไม่ต้องออกของตามผมก็ได้นะ มาไปดูพวก top 1 top 100อ่ะเขาน่าจะออกของเหมือนกันแหละ น่าจะแบบสายแท้งแล้วก็ไอ้นั่นเหมือนกัน หัวเลนบ้างมาว่ะ แต่ก็ได้อยู่อ่ะ พวก top 100เขาน่าจะเล่นเป็นสาย fighter กันนะเขาไม่น่าจะมาเล่นแท้งหรอก เพราะแท้งมันก็ไม่น่าเล่นนะมันแบบยืนเลนแบบไม่ค่อยได้อะ ยืนเลนกับ carry มันไม่ได้อยู่แล้วมันบางตัวแม่งบางชิบหายเลย แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆก็เล่นได้ตัวนี้ก็โหดมากเลยนะ ใน rank ก็เห็นเขาแบนกันอยู่อะ โอ้ยแบ็คแมนเอ้ยกูเห็นมึงตั้งแต่2 นาทีที่แล้วมั้ง ตายซะไอ้ห่า อยู่ทำไมวะ แม่งแบ็คแมนแม่งไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ เกมนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าฝั่งนั้นไม่มีแท้งเหมือนกับเรา ม้าก็เลยน่าจะเล่นง่าย แล้วไม่มีตัวแบบ damage แบบเวอร์เกินอ่ะ แต่ก็ยังมีไอตัวจับขาอยู่ ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มาก mage จะไม่คิดออกตัดเลือดหน่อยเลยเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก 1 2 1 2เรียบร้อย ไม่น่าใช้ ulti เลย โอ้เพื่อนเราไม่น่าใช้ ulti เลยว่ะ ถ้าไม่ใช้ก็น่าจะแบบ โอ้โห แบ็คแมน นายแม่งสุดจัดว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย ตายอีกแล้ว ตายไป4แต่ก็ถือว่าผมก็เป็นคนแบกนะ ตาย4ฆ่า5ช่วย9ตัว โอ้โห นี่ม้าสายแบกหรือเปล่า ผมออกเป็นเกาะกันสะท้อนนะ เพราะว่าฝั่งนู้นมีตัวป่าเป็นในนั่น สายขี้ ก็เลยออกเป็นสะท้อนดีกว่า เพราะเราอาจจะเจอมันบ่อยหน่อย แม่งก็เจอ เราก็อย่าไปกลัวไอ้สัสโอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ หมัดจะหมัดจะมวยอะไร มาดิ มาดิ โอ้โห ตายอ่ะ โอ้ มันไม่ตาย โอ้ โอ้ มึงไม่เปิดอันติวะเพื่อน เมดนายแบบทำให้เราหัวร้อนว่ะ อันติก็ไกลไกล มึงไม่เปิดไอ้ห่า อะไรของเมดอ่ะ งงว่ะ โอ้ เมื่อกี้แม่งเกือบตายแล้วอ่ะ กดไอ้นั่นไม่ทันระเบิด เพราะมันกลับไปก่อน โอ้ พลาดว่ะ โอ้ ไม่ใช่ความผิดผมอะครับ ข้าวมันไก่ ว่าไงอะเพื่อน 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 โห ดูดิ ไม่ไหวแล้วเนี่ย แพ้ได้แล้วเนี่ย โห ดูดิ ไม่น่าไหวอะ คือม้าแบบเลยแบบช่วง15นาทีไปแล้วแบบ มันพอเล่นได้ถ้าเกมนำอะนะ แต่ถ้าเกมแบบตามอะ ก็ไม่น่าจะเล่นได้นะ ดูดิ ฟอเรนแม่งลำละ แต่ก็ลำไม่ค่อยพิ้วอะ เกมนี้ก็ถือว่าดีหน่อยที่ฝั่งเขาเล่นไม่ค่อยเก่งกันมาก <sighs> ตอนนี้ก็18นาทีแล้วนะ ในเกมนะ ไม่ใช่ในคลิปวิดีโอ เมื่อกี้เห็นแบ็คแมนอยู่ โอ้ไม่มีอะไรจะคุยละ เดี๋ยวเราก็เคลียร์ creep ให้มันแบบสูงๆหน่อย คือมีคนแบบชอบมักง่ายแบบเคลียร์ creep wave นี้เสร็จแล้วนะ ไป fight อะไรแบบเนี้ย คือมึงจะมักง่ายเกินไปเปล่า โอ้ตายอีกแล้วว่า โอ้อะไรวะ ตายประจำเลย โอ้แม่งเอ้ย กูก็ตายอีกแล้ว อะไรวะเสียงแม่ง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยแล้วกัน มีเสียงตามอะไร เพราะว่าบ้านผมมันก็ อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วย น่าจะจบแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะฟาร์มและเคลียร์ creep เพื่อให้ Dark เข้ากลางเลยนะ กลาง wave สุดท้ายเลย ไม่โดนว่ะ มาดิ มาดิ ขี่ม้าแล้ว มาดิ มาดิ ควบ ควบ โอ้ย ตาย ตาย โอ้แม่งตายไป4-5ตัว มาดิ ฟอเรน ฟอเรนลำแมวนะครับ ก็ชนะไปแบบชิวๆนะ